เฮ้ยแม่เมื่อกี้หนูเห็นเครื่องบิน
โอ๊ยโหนโหนโหน
เมื่อกี้หนูเห็นเครื่องบินขึ้นอ่ะเอ้ยไม่รู้มันกำลังนู่นอ่ะนู่นอ่ะนู่นอ่ะสีดำๆอ่ะไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ไปแล้วอ่ะ
นู่นสนามบินอยู่นู่นเครื่องบินไปนู่นแล้ว
เครื่องบินไปไวมาก
สุวรรณภูมิดูช่องดีๆนะจ๊ะพ่อ
โอ้ แวบเดียว แวบเดียวหายเลยอ่ะแม่
อย่าบังสิ
แวบเดียวหายเลย
ก็โทรศัพท์บังจะมองเห็นกระจกได้ไหม
เอาเหรอ
<laughs> พอหมดแล้ว
ไหนอ่ะ
ท่าอากาศยานภูมิ ก็เนี่ยรูปเครื่องบินอยู่เนี่ย <laughs> รูปเครื่องบินอยู่ตรงพื้นเนี่ยตรงถนนนะ ตื่นเต้นน้องนนท์จะถึงสนามบินแล้วตื่นเต้น
ได้ไปภูเก็ตแล้ว
ไม่ว่าเดี๋ยวพ่อจะไปงงกับไอ้ตรงที่จอดรถอะ
ใช่
อาคารไหนยังไง โรงแรมอะไรนะใกล้สนามบินที่สุดอะโนโวเทลเหรอ
น่าจะใช่
ถึงแล้วแม่จะช่วยพ่อดูทางดิ
ถึงแล้วค่ะ แม่ทางนี้
เราจะเอารถไปจอดไว้ที่สนามบินโอ้ถ่ายตรง
ให้ทุกคน
สนามบินมันไม่เห็นมันต้องซูม
อาจารถชั้นห้า
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ไหม
การรถชั้นหนึ่ง
โอ้เพียบเลย
ชั้นห้า
อุ้ยหัวผูกกระจก
พ่อดูแปลนมายัง ว่าจอดที่ไหน
แต่ละ
ลานจอดรถอะที่ว่าใกล้
โอ้ก็มีจอดอยู่ที่เดียวนะ
ชานชาลาที่หนึ่งห้องรับรองพิเศษ
พักพักพักถึงแล้ว
มันก็อ้อมไปหากันได้หมด อืม
อ้าว ต้องอ้อมเหรอพ่อ
ไม่ไม่เดี๋ยวช่วยพ่อดูอาคารจอดรถเพราะเราต้องเอาฝากไว้หลายวัน
ไอ้คนต้อง
อาคารโซนสอง ถึงแล้วเรากำลังเดินไปอาคารผู้โดยสาร
ไม่ถ่ายวิดีโออยู่
เราจะไปภูเก็ตนะคะ ไปภูเก็ต ดูดูดูเที่ยวบิน
เที่ยวเที่ยวบินอะไร
ภูเก็ตสิบโมงห้าสิบห้า ของเราขาขาออก ขาเข้า ขาออก
นี่นะภูเก็ต F E
เออ อ่า ไปชั้นไหนเคาน์เตอร์เปิด F
F เคาน์เตอร์เปิด
ไป
นี่นะคะสิบโมงห้าสิบห้า
อันนี้คือประตูเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เช็คอิน open แล้วเปิดแล้วลูก เช็คอินไป
ไปไปไป
อยู่ไหนอะไปทางไหนอะ
ชั้นไหน F
เนี่ยถามเขา บินในประเทศนะครับชั้นไหน อ๋อโอเคครับ ขึ้นขึ้น ครับขอบคุณครับ
ไหล
รถนึงเขายังนี้ดีด้วย เราไปอยู่ข้างหน้ามา อยู่ข้างหน้ามา
ไหล
ไหล
ไหลทับตีแม่เลย หนัก ไม่ไม่พยายามพูด แม่ เดี๋ยวเจอท้าวเวสสุวรรณเหรอ ใช่ท้าวเวสสุวรรณไหม
ใช่ F กู F
ไป
F ไปหาตัว F โล่งเลยนะคะ สนามบิน
ปวดหลังอะแม่ช่วยหน่อย
จะไปเช็คอินที่ ช่อง F ไปภูเก็ตค่ะ พาพ่อลูกไปพักผ่อน แม่ก็ได้เที่ยว โอ้ยสบายใจ ติ้งติ้งติ้ง
ทุกอย่างอ่ะหนึ่งหนึ่งสี่หรืออะไรอ่ะ
ไปข้างในเลย อ่ะต้องไปช่องโน้น แอร์เอเชีย
ถอยถอย
น้ำหนักเกินค่ะ ต้องจ่ายเพิ่ม หนึ่งพัน บาท ไป เอ สาม กว่าจะได้ขึ้นเครื่อง
Belongings from attendant and do not leave your belongings unattended. In case of losses, please contact Lost and Found counter.
แม่จะเดินเตะแม่จะเดินเตะกระเป๋า
อืม
อยากให้แม่ถ่ายก็เดินไปข้างหน้า
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อ่าเดินไปข้างหน้านู่นนำหน้าไปเลย
ให้
เดินนำหน้าที่
ให้ตักต้น
เดินดีๆ เอ สาม ดูไว้ เอ สาม
มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะหรือว่าเรามาสายเหนือกับสายใต้มันไม่เหมือนกันนะ แต่ก่อนมันไม่ได้เดินกันเลยหรือเขาเปลี่ยนโซน
เหมือนกันนั่นแหละ อืมเปลี่ยนวิธีการจัดการ
เปลี่ยนวิธีนั่งแต่ก่อน ไม่ได้อย่างนี้
มันหลายขั้นตอนขึ้น
เออ เยอะจัด แต่ก่อนนั่งไม่ใช่อย่างนี้ เชื่อไหมว่าแต่ก่อนนั่งแอร์เอเชียน่ะไปเช้าเย็นกลับศูนย์บาท นั่งได้มาทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
ระวังมันไหลนะลูก โดนจับจับ
ทำงานอะไรกับลูก ไปภูเก็ตค่ะไปภูเก็ตเดี๋ยวเราจะเอา ภาพสวยๆมาฝากนะคะ ว่าตามเรามาเที่ยวนะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน <laughs> แม่นี้ปวดท้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแม่นี้จะไปห้องน้ำกันเพราะว่าข้างนอกอะไม่กล้าเข้าคนมันเยอะ อ่ะนี่ไงห้องน้ำข้างในมันคนไม่เยอะหาที่นั่งเลยลูก หาที่นั่ง
นะก็นี่นั่งรอตรงนี้ ก็ยังไม่ให้เข้า
เนี่ยเครื่องบินกำลังมาเลยแอร์เอเชียของเราแน่เลย โอ้ยอยากให้การดาเห็นจังเลยเดี๋ยวโทรไปหาการดา ดีใจไหม ไปเที่ยวไหนครับ
ภูเก็ต ครั้งแรกในชีวิตและครั้งเดียวด้วย
<laughs> ว้าว เครื่องบินอะไรเนี่ยเวเกตตอนแรกแม่จะจองอันนี้แหละ
เฮ้ย เพราะเอเชียเนี่ย
มันเป็นมันเป็นเครือข่ายเดียวกันกับแอร์เอเชียไง
ว้าว ไม่ชอบสีม่วง
พาพาผู้เฒ่าไปเที่ยว แล้วก็
ไม่ใช่ผู้เฒ่านะ
ผู้เด็ก
เนี่ย เนี่ยไม่ใช่ผู้เฒ่าแล้ว
พาผู้เด็กไปเที่ยว
ผู้ใหญ่
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่มีนามว่าคุณสิริยากรงามแม่น ผู้โดยสารของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
เท่ไหม หัวเหม่ง
F ผู้โดยสารของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกต เอ สาม ด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะขึ้นคันนี้เลยนะคะ ตอนนั้นมายังไม่ค่อยรู้ความเท่าไหร่ไง แต่ตอนนี้รู้เยอะแล้วตื่นเต้นนะ
อ่ะก็เป็นส่วนตัว เหยียบทำไม วันจะโดดว่าเขาโดดตรงนี้ใช่ไหม
จุด ยี่สิบเก้า ท้ายสุดนั่น
เก้าเอง
โหพ่อได้หลังเลยเหรอ
ก็บอกให้จองให้จอง
ขอได้ในท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ขึ้นลูกใส่ได้
กำลังจะขึ้น
Three twenty two hundred flight F D four.
เพราะอันนี้ใส่โทรศัพท์ได้แล้ว บอกให้ถอดได้แล้วพ่อ ไม่รู้ไหมผมพูด ผมว่าฮอตแน่
พูดมากรำคาญ
ก็เขาบอกว่าผมนะ ก็ยังจะใช้
เฮ้ยถึงสนามบินภูเก็ตแล้วค่ะโน่นเห็นทะเลแล้ว เดี๋ยว จะมีรถมารับเรานะคะ เพราะว่าเราเช่ารถไว้นะคะ เดี๋ยวต้องไปตามเอากระเป๋าก่อนแล้วก็ ไปหารถเช่าขับกันเองในภูเก็ตนี้ค่ะ ให้พ่อหน่อยไปรอรับกระเป๋า มาพาลูกออกมาก่อนเพราะว่าคนมันเยอะมาก นี่เบอร์เจ็ดนี่รับกระเป๋าเบอร์เจ็ด พ่อหน่อยกลับไปยืนฝั่งโน้น ถึงแล้ว <laughs> นี่คือ เมืองภูเก็ต แต่กำลังเจอภูเขาค่ะ ออกจากสนามบินมา ว่าจะพากันไปทานข้าวนะคะ เขาเอารถเช่ามาส่ง นี่คนขับ อืม ไปไปไปร้านข้าวกันค่ะ ไปร้านข้าวกันหิวข้าวมากกันตอนนี้ มันต้องซิ่งนะพ่อ ค่อยชิน ดูทาง ค่ะดูทางโอ้ยรถคดคดเคี้ยว จะไปโรงแรมเอาน้องนนท์ไปพักผ่อนแล้ว แย่แล้วเหรอลูก เวียนหัว อดทน ไม่ไหว
อุ้ยทำไมทางมัน
เที่ยวไม่ได้แล้วนนท์อ่ะ
กะ กะตะธานีอยู่นี่ลูกกะตะธานีเกือบจองแล้ว แป๊บเดียวลูก เปิดหน้าต่าง กดหน้าต่างให้อากาศมันเข้า
เอาเหรอ
นั่นแหละลูก มันคือจะขึ้นเขาเลยเนี่ยทางมันนี่ลูก ทางเลี่ยงไปหาดป่าตองอะไรของมันวะ ไม่ไหวแล้วสงสารลูกจังเลย เวียนหัวตึบๆดูหน้ามัน สงสารจังเลยลูก มันจะจอดมันก็จอดไม่ได้อะลูก
ก็มันจะได้รู้ ว่ามาเที่ยวมันต้องทำยังไงก่อนอันดับแรก
ตื่นเต้น ทางมันอย่างเงี้ยลูก เห็นไหม อืมหาดป่าตองถึงแล้วถึงเทศบาลหาดป่าตองแล้วเราจะไปโรงแรม แป๊บเดียวลูก ถึงโรงแรมแล้วนะคะเราพักอยู่ที่อโนนานะคะอโนนาอโนนาบีชฟรอนต์ หาดป่าตอง โอ้ยสงสารลูกสงสารน้องนนท์นะคะ <laughs> สงสารน้องนนท์เวียนหัวแต่พอมาถึงที่พักแล้ว โล่งเลยใช่ไหมลูก นะ โอ้โหนี่คือที่พัก
หัว
หิวข้าว นี่คือที่พักนะคะ พักที่นี่สองคืน
เดี๋ยวล็อกอินในตัวแอปกระเป๋าตังค์นะคะ
ได้ห้องแล้วค่ะทุกคน
แม่หนูขอกินขนมตรงโค้งนะ
อ่ะได้ได้กินเลยหากินเลยได้แล้วค่ะทุกคนอยู่ เนี่ยก็คือ
ขนมอยู่ไหนอยู่ไหน
พ่อออกไปเอ่อ เซเว่น มีน้ำมีอะไรในตู้เย็นดูเช็คให้หน่อยถ้าไม่มีจะได้ซื้อเข้ามาปะ
นี่ต้องมี
ไม่มีสักอย่างโบเบ เห็นไหม
นี่ไง
เปลี่ยนช่องได้ไหมอ่ะ
ซื้อเบียร์มาหน่อย
โอ้ใครจะมากิน
ตอนเย็นนู่นน่ะจะกิน
ตอนเช้าไปเบียดลูกอีก
น้องนนท์ถูกใจเลยนี่ เปิดประตูมาปุ๊บก็เจอสระน้ำเลยคร
อ๋อัหาน้ำคน
บ มันไม่ใช่ส่วนตัวนะลูก มันก็ยาว มันก็ยาวไปถึงนู่นนะลูกน่ะ
เออหนูมาเดินรอบนี้ด้วยดิเนี่ยเห็นรอยตีนหนูไหมเนี่ยเห็นรอยตีนหนูไหมเนี่ย
อืมได้ <laughs> อ้าวเหรอ เนี่ยค่ะ ที่พัก ข้างหน้าก็จะเป็นทะเลเป็นหาด
หนูกินขนมอยู่ตรงนี้นะ ได้ไหม
เอาเลยลูกพักผ่อน อ่ะ น้องสงสารน้องนนท์มาก
ขอกินขนมตรงท้องก่อนเถอะ
สงสารน้องนนท์มาก ขออนุญาตเอาแมสออกได้แล้วนะคะ กว่าจะถึงโรงแรมค่ะท่านผู้ชม <laughs> สงสารน้องนนท์มาก ลงเครื่อง ลงเครื่องปุ๊บเขาก็บ่นหิวข้าว
เจียนหลุมรองท้อง
จะไปกินข้าวร้านอาหารที่เขาแนะนำมาก็คือหาดแหลมหาดอะไรนะ แหลมทรายซีฟู้ด อยู่ใกล้สนามบิน พ่อนนท์ขับเลย เออ
จะเลยคนญาติโย
โมโห เจริญพรญาติโยม ก็เลยงั้น อีกสี่สิบกิโลลูกอดทนเอามาถึงโรงแรม แล้วโรงแรมมันก็เป็นเขาเป็นอะไรกว่าจะมาถึงหาดป่าตองใช่ไหมคะ
ตอนตอนอยู่ตอนอยู่บนรถน่ะเวียนหัวแต่ตอนนี้หนูหายเวียนหัวแล้วแต่ว่ายังวนวนท้องหน่อยว่าหิวข้าว
ครับ แม่สั่งข้าวมาให้แล้ว สั่งข้าวผัดกุ้งให้น้องนนท์ก่อน เดี๋ยว เราก็หิวเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม น้องนนท์เมื่อกี้จะเป็นลมเลยอะค่ะ ไม่มีแรงเลยอะ
แม่ ไม่มีอ่างจากุชิ
ไม่มีอ่างน้ำโกกุชี่ ไม่เป็นไรอ่างกระโดดสระนี่สระใหญ่นี่ โอ้โหกว้างจริงๆอะลูก ห้องน้ำกว้างมาก แต่ shower เขาใหญ่นะ
ไอ้เนี่ยเขาอาบนี้อ่ะ
เออ โอเค
อุ้ยอันนี้ใหญ่มากอ่ะ
อืม
อร่อย
ก็ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ สองคืน พักที่นี่สองคืนมัน เท่าไหร่อ่ะ แปดพันกว่าบาท แต่ว่าใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน ก็จะเหลือสี่พันกว่าบาท เนี่ย เนี่ยโรงแรมเขานี่ห้องอาหารเขานี่ห้องโถงเขา
เฮ้ยมี YouTube
นี่เหรอ
อืม
โอเค แม่นี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะ ไม่ไหวจิเป็นลม ตื่นกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งมาสนามบิน มาถึงสนามบินแปดโมงครึ่ง นั่นแหละค่ะ
อืมเปิด YouTube ได้
แล้วข้าวผัดจ๋า น้องนนท์ครับมาแกะกินเลยลูกอ่ะลูกหิวก็มากินเถอะ เดี๋ยวพ่อแม่จะกินอะไรไม่รู้พ่อออกไปเซเว่นนู่นน่ะ เซเว่นอยู่หน้าหาด ความสุขของลูก ความสุขของพ่อและแม่ก็ happy
ตอมอยู่บนรถนะ เหมือนจะตายอ่ะ หิวข้าวมากไม่เคยหิวอะไรขนาดนี้มาก่อน บอกตรงๆ
นั่นนี่พริกน้ำปลา
ทำไมช้อนมันดูหนัก
เดี๋ยวให้น้ำพริกปลาคว่ำนะ นั่นแตงกวาก่อนเลย ส้มตก ไหนถูกใจไหมลูก โอ้หิวข้าว ระวังมันร่วง
ๆอืมอืม
อย่างนี้สิลูก เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
เอามาทั้งกว้างๆนี่มีสับปะรด น้องนนท์ข้าวมันตก
อืม
แม่บอกเออเอาขยับเข้ามาจานกว้างตั้งเยอะตั้งแยะ
เอออย่า มันมีกุ้งด้วย
กินเลยอ่า อ่า ข้าวผัดทะเล อืม กินเลยลูก
ร้อน ร้อน
ร้อนกระเป๋าเอา
อันนี้คือถุงเนสตอนแรก
นั่งดี
ใช่ และที่เนสแกล้งยิงออก ผมแกล้งยิงออกเพื่อให้ทุกคนคิดว่าผมอยากจะแลกกับคนอื่นแบบว่าเอ้ยผมอยากจะแลก นี่เราอยู่กันกี่ปีแล้วคิดว่ามุกแค่นี้เราจะไม่รู้กันเหรอ คุณรู้คนเดียวและคุณไปบอกเองไม่งั้นคุณเองคนอื่นไม่เอาคนอื่นไม่เอาผมได้ยินตรงนี้ผมไปไปเก็บบอล
โอ้ ต้องออกไปเอาไปที่รถนั้นน่ะ
replay replay
power bank อยู่ข้างหน้า
เอามาหมดแล้วนี่อยู่นี่ไง
ที่ถอดไว้ข้างหน้ารถนะ
นี่ไงเอามาหมดแล้ว
ไม่ได้อยู่กันมาแค่วันสองวันเราอยู่กันมาสามสี่ปีแล้วคิดว่ามุกแค่นี้ไม่ได้มุกแค่นี้มันทำอะไรไม่ได้ บอกเอง มันช่วย
โอ้แม่กินหมดแล้วเนี่ย
นนท์ไปกินข้าว
แก่มันไม่ใช่เว็บ ไม่ไม่ไม่
เล่นน้ำไหม
ผมใจดี สนามบอลเขาต้องมีกองเชียร์ไปเต้นให้ดูหน่อย
ชั่วโมง
เชียร์ลีดเดอร์
แล้วอยาก
ยังไม่จับพวก
อ่าได้
ไอ้บอกต้องสองชั่วโมง
อร่อยใช่ไหม ข้าวข้าวผัดผ่านแสดงว่ากับข้าวก็อร่อยใช้ได้
เอาไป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 เรียกไปเรียกเอาไปเอาไปต้องคงแรง ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบเอ้ามันจะถูกไม่เสียบเอ้ยเสียบตูดซ้ายพี่พี่จับยืนฝั่งขวาฝั่งไหน
อะไร
ขวาฝั่งนี้
นี่หน้าหาดโรงแรมเราใช่ไหม
ลองเสียบตูดซ้าย มือขวาเสียบตูดซ้าย
มันก็เหมือน หาด พี เอ็ม วาย บ้านเราปะ
ซ้ายก็ไปซ้ายเขาไม่มีซ้ายต้องไปขวา
โอ้ยมันติดใจอะมันติดใจทางมันเป็นเขา
ปึ้งเลยนะขอให้ได้เถียง ถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะดูไอ้เสียบเอ้ามันจะดูไอ้เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบ
มาลูกมา หมดแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วจริง
มากินฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวให้เขาตีแผ่นผมตีแผ่นแต่พี่ต้องปรุงกับเครื่องปรุงพี่นะ
มีพริกเผา
อ่าไป
ต้องกินกับอะไร
ได้มา
พักผ่อนไม่ไหวแล้ว
อร่อยก็ได้เดียวจริงเหรอเออหมากินได้คนต้องกินได้ดิ
อ่ะหมดแล้วนะ
ถ้าเป็นอาหารแมว
อีกไหมอ่ะลูก
ที่ไม่กิน
เอ็มครับผมเต้
ไม่เอาไข่ดาว
อยากแบ่งอะไรให้ผมไหมผมไม่อยากกินอะไรเลยของตัวเอง
แล้วพริกกุ้งเสียบอ่ะ
อ่า
อยากแรกอะไร
ล่าอยู่ไว้ข้างล่าง
มันก็ไม่มี
ผมมีข้อเสนอพี่นะ
อ่า
ผมให้โอริโอครึ่งแถว
อ่า
แต่คุณต้องกินอันนี้หมดอันนี้กินคำเดียวคำเดียว
แล้วเอ็มมีข้อเสนออะไรบ้าง
เซเว่นอะไรอยู่ไกลไหม
โอ้โห
แบบไม่ได้แบบ
พี่เอาเอ็มเอ็ม
ก็ไปเซเว่นอยู่ที่นี่นะ
คำเดียว
ทั้งหมดคำเดียวเลยนะ
อ่ะหกเม็ดหกเม็ด
ต้องคือ
ก็เนี่ยตรงข้างหลังเราจอดรถตรงเนี้ย
เอามาดิ
มันมีพิซซ่าพิซซ่าอะไรขายด้วย
เตรียมน้ำก่อน
โอ้โห
เตรียมน้ำมาดิ
ถั่วหรืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอาเลย
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
ก็ทางนู้นทางนู้นหันหน้าไปทางนู้น
จริงๆอันเนี้ยมันที่กินที่มันอร่อยเขากินทีละเม็ดเขาไม่กินเยอะ
โอ้อ่าหนึ่งเอ็มเอ็มคอสเนยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวผมยินดีที่จะวิ่งรอบสนาม
ต้องสองรอบแล้ว
โอ้อย่าเลย
ไม่รับตอนแรกรับตอนนี้ต้องสองรอบ
อย่าเลยเห็นเห็นใจเขาเขาอ้วกกันนะแล้วอีกเหรอ
เป็นคนดีไปแล้ว
เอาละล่ะผมเห็นใจเดสเอาเมื่อกี้อ้วกไปแล้วเดสอยากได้อะไรอ่ะแลกกันหนึ่งหนึ่งเลยอยากได้อะไร
อยากได้กล้วยนี่แหละ
จัดไปสองรอบสองรอบแถมเอ็มเอ็ม
ขอคิดขอคิดขอคิด
เอ็มไม่ได้บอกว่าสองรอบสนาม
ไอ้ไอ้ตัวเสื้อไม่ต้องมาได้ครับเอ็มอ่ะเพราะว่าเราจะอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง ผมรอดจากโอริโออย่างเดียวไม่ได้มันจะของหวานผมจะอ้วกแบบมันจะอ้วนเอามาจัดไป
จัดไปอ่ะผมแจกเอ็มเอ็มให้กัน
โอ้ยมึงคนดีจังวะ
นี่นี่นะฮะก็เป็น